เดิมจาก อี พี ที่แล้ว
วันนี้หนูขอนำเสนอ
ทดกับ เอ ว อี พี สาม
มาดูกันเลยค่ะ
ผ่านไปชั่วโมงกว่า
เอาทศยังไม่กลับเหรอ
เออวันนี้มาตามมึงอดิ เออวันนี้เล่นเกมกันอีกไหม
เอาดิ
ไปกัน
เล่นอูโน่ไหม
ได้อยู่แล้ว
เล่นกันสี่ชั่วโมง
ตอนเย็นเดี๋ยวกูทำน้ำให้นะ
ได้
ไปร้านแมทกันกูหิว
มาดิ
สวัสดีเทเอวากินไรดี
กูเอาพิซซ่า
เดี๋ยวก่อนนาง
Cooking with Ava and to ชิบหายพิซซ่าไหม
ไหนวะ
เอามึงตีเพื่อนกูทำไม ไม่ ชิบหาย
ไม่เอาดีกว่า
Out.
ก็ได้
สบายใจ
กูเบื่อ กูนอนเลยดีกว่า พรุ่งนี้มีเรียนอีก อย่างน้อยก็ได้เจอทศ แต่กูยังจำเรื่องเมื่อวานได้อยู่เลย ขนลุก
พรุ่งนี้
เอาสวัสดีนายชื่ออะไรหรอ
ฉันชื่อภูริเธอละ
เด็กไม่ใช่เด็กฉันชื่อเอวานะ
ยินดีที่ได้รู้จัก
เดี๋ยว
เอวาฮะ
ปัญญาอ่อน ห้าหมื่นห้าพันห้า
fifty-five thousand five hundred fifty-five
ร้อยห้าสิบห้า ไปเรียนกัน
ได้ ย้อนไปตอนป สอง ตอนที่เอวากับทศเป็นเพื่อนกันครั้งแรก
นี่
อะไร
ฉันหิวอ่ะ ขอแซนด์วิชหน่อยได้ไหม
เอาไปเลย
เธอชื่ออะไรหรอ
เราชื่อทศนะแล้วนายอะ
ฉันชื่อเอวานะ เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ
เพื่อนกันตลอดไป
เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะ
บายนะเอวา
บาย
กลับมาปัจจุบัน วันนี้เล่นเกมกันไหม
น่าจะได้
ไปกัน
มึงพากูมานี่ทำไม
บ้านเก่ากู เราจะเล่นเกมกันที่นี่
ได้ได้
ทดเล่นเกมแล้วหัวร้อน
มึงใจเย็นๆนะทศ ตั้งสติก่อน
สติกูหายแล้วอีเวน แม่งกูตายแท่งกว่ารอบเฮย
อีทศมึง
ไม่
มึงก็หาเกมสนุกกเล่นดีวะ จะได้ไม่ต้องหัวร้อน
มึงก็พูดถูกนะ งั้นเราเล่นเกมนั้นกัน
โอ้อะไรอีกแล้ววะ ขอร้องเถอะ ไรวะเนี่ย เมื่อกี้อะไรวะ สงสัยทศมา เข้ามาเลย
เอวา
เฮ้ย
เอวามึงอย่าไปเลย
ทำไม
มันไม่กดกระดิ่ง เอาอีกแล้ว
หายแล้ว
อะไรวะ
พอได้แล้ว
มันยังไม่หยุด
ไอ้ทอด
ไรรอ
เฮ้ย
ไรวะ
ไอ้ทอด
Opad Titan tonight. If we ruwa check it I huan cups.